สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องงวดของวันที่ 25 นะคะแอดมินก็เขียนให้ลงไปเป็นคลิปเดียวนะคะเม็ดเดียวกับ โค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องถ้าใครจำได้นะคะก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะในโค้งสุดท้ายก็จะมีเม็ดเดียวมาพร้อมกันนะคะเพราะแอดมินไม่สามารถลงคลิป2คลิปได้นะคะ เนื่องจากแอดมินทำงานนะคะก็เลยอัดคลิปเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะคะรวมกันแต่วันนี้แอดมินขออนุญาตแยกนะคะ เม็ดเดียวก็คือเม็ดเดียวนะคะแต่สูตรโค้งสุดท้ายก็คือโค้งสุดท้ายนะคะทำเป็น2คลิปไปเนาะวันนี้ก็จะมาสรุป เม็ดเดียวก่อนนะคะแล้วแอดมินก็จะ เขียนแนวทางของเม็ดเดียวไปก่อนนะคะส่วนโค้งสุดท้ายนะคะแอดมินจะลงให้นะคะตอนประมาณสักเย็นๆนะคะเนาะโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าใครทันก็เข้ามารับชมได้นะคะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำแนวทางต่อๆไปนะคะ แอดมินก็โดนยึดพี่โคนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแอดมินก็จะลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะที่จริงนะคะโดนยึดพี่โค ก็มีเพื่อนที่ทำด้วยกันก็มีหยุดลงคลิปนะคะเพราะว่าก็มีท้อนะคะแต่แอดมินก็ ไม่อยากท้อนะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้แนวทางไปนะคะแอดมินก็ลงให้ทุกวันนะคะเพราะว่าโฆษณาของแอดมินโดนยึดไปนะคะ เนื่องจากพินนะคะพินของแอดมินไม่มานะคะถ้าเกิดว่าคลิปเราผ่านกฎทุกอย่างแล้วนะคะก็จะมีโฆษณาเข้ามาแต่เราไม่มีรหัสมานะคะยืนยันนะคะ คลิปของเราก็จะโดนยึดไปนะคะยึดโฆษณาไปแล้วก็ คือสร้างรายได้ไม่ได้นะคะพี่น้องแต่แอดมินก็จะไม่ท้อนะคะมีพ่อแม่พี่น้อง FC คอยให้กำลังใจนะคะแอดมินก็จะลงให้นะคะแต่ไม่รู้ขอไปรอบ3แล้วนะคะว่าพินจะมาวันไหนแอดมินก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เราก็มาสรุปเม็ดเดียวกันนะคะส่วนโค้งสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาลงกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะคะโค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวสับสนกันนะคะ แอดมินก็ให้เด่นรูด7นะคะเพราะรีบวันนั้นนะคะก็ลงไปเป็นคลิปเดียวนะคะลองไปย้อนดูคลิปโค้งสุดท้ายได้นะคะว่าแอดมินลงให้นะ97นะคะมานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วน83ล่างก็หลุดไปนะคะ47นะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวเน้นด้วยนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของ วันที่28กันนะจ๊ะ สำหรับเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่1นะคะเราก็มารูด1กันนะคะก็จะมี10 0 1 1 1นะคะ12 13 14นะคะ15 16 17 18 19นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น19 11 14 17นะคะอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น15นะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า